นายสุรนันทน์เวชชาชีวะ รองหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทยและหัวหน้าทีมกรุงเทพ พร้อมด้วยนายพัลลภ ปิยะตระกูล ผู้ประสานงานพื้นที่เขตบางกอกน้อย ลงพื้นที่ตลาดวังหลัง สำรวจภาวะเศรษฐกิจ และรับฟังปัญหาของพ่อค้าแม่ค้าและผู้ประกอบการต่างๆ จำนวนนักท่องเที่ยวที่ยังไม่กระเตื้องและภาวะเศรษฐกิจที่ฝืดเคืองยังมีผลกระทบที่รุนแรงต่อการค้าขายและปัญหาปากท้องของประชาชน นายสุรนันทน์ได้พูดออกเสียงตามสายแสดงความเห็นใจและความตั้งใจของพรรคสร้างอนาคตไทยที่จะเสนอนโยบายแก้ปัญหาเศรษฐกิจ พร้อมด้วยชี้แจงถึงกองทุนสร้างอนาคตไทย สามแสนล้านบาท ว่าจะเป็นกลไกหลักที่จะช่วยผู้ประกอบการตัวเล็กและคนหาเช้ากินค่ำให้พลิกฟื้นธุรกิจ สร้างโอกาสทางเศรษฐกิจให้กับทุกคนได้อย่างยั่งยืน ทั้งนี้ยังได้เปิดเผยข้อคิดเห็นในการพัฒนาพื้นที่ให้เป็นชุมชนเวียงวังสู่ย่านการค้าในเชิงประวัติศาสตร์ และผลักดันรถสามล้อสองแถวให้เป็นเอกลักษณ์ของวังหลัง ส่งเสริมการท่องเที่ยวและสนับสนุนอาชีพ เพิ่มรายได้ให้กับผู้รับจ้างขับขี่รถ